พูดถึงแผ่นใสนะคะ หลายๆคนเนี่ยยังจะจินตนาการไม่ถูกว่าจะเอาไปใช้กับอะไรได้บ้าง หรือยังไงได้บ้าง รู้แค่ว่าไม่อยากให้บ้านมืดเกินไป คุยกันง่ายๆค่ะถ้าเป็นใสลักษณะสีออกขาวๆหรือใสๆนะคะ เรามีให้เลือกอยู่สามเวอร์ชันนะคะ อย่างแรกเลยก็คือใสปิ๊งๆเลยใสแบบใสกระจกเลยนะคะ เหมาะสำหรับแค่ต้องการที่จะกันฝนเท่านั้น แต่ถ้าหากว่าเอาไปใช้ในบ้านเรือน หรือเอาไปปลูกต้นไม้ เอาไปทำโรงเรือนแบบนี้นะคะ ก็ต้องสีเคลียร์ สีเคลียร์เนี่ยมันไม่ได้มันไม่ได้สว่างมากเกินไป สีเคลียร์ถ้าพูดเป็นเปอร์เซ็นต์นะคะ เขาจะสามารถให้แสงอยู่ที่ เจ็ดสิบหกเปอร์เซ็นต์ บ้านบางคนเนี่ยมีความร่มรื่นมากๆนะคะ กลัวว่าแสงจะเข้ามาไม่พอเลือกเป็นสีเคลียร์ก็ได้ค่ะ เอาแสงเข้ามาเยอะหน่อยนะคะ แต่ถ้าลักษณะบ้านเรือนที่อยู่พื้นที่โล่งแจ้ง และมีแสงส่องถึงเยอะมากๆ และต้องการที่จะให้มีแสงสว่างอยู่เนี่ยก็เลือกเป็นสีโอปอนะคะ เขาจะให้ความสว่างอยู่ที่ประมาณ ห้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะคะ และเอาความร้อนเข้ามาอยู่ที่ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ บางคนทำคาเฟ่มีส่วนของ indoor นะคะ และในส่วนของ outdoor เนี่ยก็อยากจะให้มีหลังคาเอาไว้ ถ้าเกิดฝนโปรยๆเนี่ยก็สามารถที่จะนั่งได้หรือว่าฝนตกหนักก็ได้นะอะไรเงี้ยก็มันจะเป็นอีกอารมณ์หนึ่งนะคะ เพราะว่าเวลาฝนตกเนี่ยพื้นที่ outdoor จะไม่สามารถใช้งานได้เลยใช่ไหมคะ ตรงนี้เป็นตัวเลือกที่ดีมากๆนะคะ และทักเข้ามาขอความรู้เพิ่มเติมนะคะ หรือขอคำแนะนำจากทีมงานเราได้นะคะ ที่ ไลน์ แอท เซนสตีล นะคะ แซด อี เอ็น เอส ที อี อี แอล ค่ะ อย่าลืมนะคะ ทักมาคุยกับ ZENSTEEL ดูค่ะ